สวัสดีครับก็วันนี้นะผมมาทำคลิปนะครับเป็น WarZ แล้วก็นะผมขอปรับเสียงก่อนโอเคน่ากำลังได้ โอเค ก็วันนี้ผมมาโปรโมทนะครับผมเป็น WarZ Server เมียซี เงินเมียเงินเมียเงินเมียนะครับผมเงินเมียซีนะครับโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับผมตามมาคือได้หมดนี้เลยนะครับก็คือตามผมมาไม่ต้องแชร์กลุ่ม ได้โปรโมชั่นตามนี้ นะครับแล้วก็แชร์กลุ่มก็ได้อีก5กลุ่มก็ได้ตามนี้ไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม ก็เท่ากับว่าตามผมมาได้โปรพันหนึ่งรอบแล้วก็ แชร์กลุ่มอีก5กลุ่มก็ได้โปรพันอีก1รอบนะครับผมก็เท่ากับว่าได้ 2,000 เลย นะ ประกาศก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเติมเงิน ครบตามกำหนดนะก็จะมีเติมเงินครบกี่บาทบ้างเนี่ย 1,500 2,000 แล้วก็ 2,500 นะครับ 2,500 นี่เป็นแบบ AK ไฟนะแล้วก็ 2,000 นี่เป็นเซตเดวิลมั้งน่าจะใช่ไม่ใช่เดวิลดิเป็นเซตมังกรนะครับ ดังนี้ แล้วก็เติมเงินครบ 1,500 นะครับผมได้ตัวละคร1ตัวนะครับ มานี้นะนี่ก็โปรโมชั่นนะครับ ตามมาได้ทำตามนี้เลยนะครับผมมีโจ๊กเกอร์แล้วก็เซตนู่นนี่นั่นนะ เซตนี้เป็นแนว ตามใจแอดนะครับผมตามนี้เลย <laughs> โอเคครับแนวตามใจแอดนะ แล้วกันทำไมผมมันนี้ไม่ได้ ให้ผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้มีคน stream อยู่1คนนะครับ นี่นะเขา stream อยู่นะครับ แล้วก็ คือตอนนี้มีคน on อยู่ผมขอดู stream คนนี้ก่อนนะครับ
โอ้โหผมโดนยิงโดนพี่ทุก
แนวนี้เหมือนเป็นแนวแบบเมื่อก่อน
ยากปะ
ผมขอกระสุนเลย
ผมเคยเห็นอยู่นะ
ไปดิ
เป็นแนวแบบยังไงไม่รู้ว่าผมบอกไม่ถูกอ่ะทุกคน
จะหมดจะหมด
นะครับ ก็มารอดูกันนะไปเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า นี่ว่าสมัครใหม่ครับผมสมัครใหม่ จะมีตัวละครพวกนี้นะครับนี่นะพวกนี้นะ เดี๋ยวผมขอปรับภาพก่อนแล้วกัน นะ โอเคตามนี้ สมัครใหม่นะครับผมก็ตัวละคร ประมาณนี้แล้วก็จะมีโจ๊กเกอร์นี่คือต้องไปแชร์กลุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย ถ้าผมตั้งชื่อไม่ได้อะ อ๋อต้อง สร้างด้วยตัวอื่นก่อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยมาเปลี่ยนตัวนะตามนี้นะครับ ก็ผมลืมเลย เขามีเว็บนะครับเซิร์ฟนี้นะ ลืมบอกว่าเขามีเว็บนะครับผมนี่เว็บ เป็นเว็บรวมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จะมีเว็บบอกว่าเรามีตัวละครกี่ตัวไอวง IP นู่นนี่นั่นนะครับวันที่ login วันที่ สมัครนะครับ แล้วก็มีพวกบอกเพชรบอก GC นะครับดอลลาร์เท่าไหร่นะ ประมาณนี้ครับผมเติมก็เติมผ่านเว็บได้เลย ก็มียศเช่านะครับผมยศอะไรไม่รู้นะ ที่แลก item นะครับผมนี่สุ่มนะ แอดมินยังไม่เปิดนะครับผม ประมาณนี้จัดอันดับนะครับ มีเปลี่ยนชื่อสีนะ เป็นชื่อสีอ๋ออันนี้น่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจะเติมยังไงก็แนะนำหาแอดมินก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ ค่อยเติมนะ มา skill เต็มนะครับ นี่โปรโมชั่นพันก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ เราลงไปดูในเซิร์ฟกันแจกแม็กยาโล่นะครับ ก็ร้านค้าก็มีประมาณนี้นะ นี่เป็นเซตธรรมดาไปยิงกันตายได้เหมือนกันมั้งคิดว่านะ โอเคไปเอาลงเซิร์ฟมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีเซิร์ฟที่ผมไม่เคยเจอชื่อด้วยนะ แล้วก็ พรีเมียม ไม่มีอะไร ตรงโฮ11นะครับผม Official ก็เดี๋ยวผมลงเซิร์ฟโซน PVP กันเขาเรียกกันเซิร์ฟโซนนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นแนวตามใจแอดมินนะคือผมก็ไม่รู้ว่าแนวอะไร ปืนยิง auto ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ผมจะลองเล่นดู ผมปรับอันนี้ก่อน สีขาวอันนี้ก็สีเทา เป้านี้กันมั้งน่าได้อยู่ เขาเล่นโปรโมชั่นอะไรกันเนี่ยผมเอาพับจอไปด้วย
มันเป็นเอเคไฟอ่ะยิง
อ๋อ เขาเล่นธนูกันนะทุกคน ก็เปิดฉากมาเล่นธนูเลยแล้วกันนะ โอเค ผมจะเล่นสักประมาณ 2-3 เซตพอแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราจะเล่นไม่เยอะนะ ยิง auto บ่อยยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวผมทำคลิปวันที่ 19 น่าจะลง20 21นะ น่าลงช้านะครับ ถ้าช้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยิง auto ไหมไม่รู้นะเนี่ย ขอปรับ macro ก่อน macro ผมต้องถามคนในเซิร์ฟก่อนว่ายิง auto หรือเปล่านะครับ โอ้ย RPG อันนี้ยิง auto ป่ะครับ
ออโต้ครับ
Auto auto auto.
โอเค เอ้า ชิบหายแล้วทุกคนผมเผลอพับจอ โอเค เขายิงกันแล้ว เขายิงกันมาเลย เฮ้ย แอดมินเอา RPG มาเกียร์เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แอดมินเอา RPG มาเกียร์เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แอดมินเอา RPG มาเกียร์นะ
มันไม่มีได้เบครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ยิงขู่ไว้ก่อน เรายิงขู่ไว้ก่อน
<laughs> มันไม่ดีนะ มันใช้แม็กอะไรอ่ะ ผมเอาแม็ก VS ไปมันใช้ไม่ได้
แม็กหน้าไม้ครับ
โอ้โห กดกันมันมือทีเนี้ย
กดถ้าออกไปกดฝั่งนู้นมันแบบกดจำนวนได้นะ
อ๋อ โอเค ผมออกแป๊บ โอเค ตรงนี้กดระบุจำนวนได้นะครับ ผมจะลองดู แอดมินบอกกดระบุจำนวนได้ เป็นหน้าไม้ไหนอะ ทีนี้ละ ตายกูแล้ว เป็นหน้าไม้อันไหนยังไม่รู้เลย ผมกดมา2อันเลยแล้วกันนะครับ อย่างละ99แท็กก็3ตัวไหม3ตัวทุกคน แต่กดช้าหน่อยนะ3ตัว โอเคประมาณนี้ แอดมินถึงเอา RPG มาขู่กันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ใครที่แบบอยากเห็นผมมา stream เซิร์ฟนี้ก็ไปบอกแอดมินได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแนวอะไรต้องลองเล่นดู แต่ผมน่าจะเล่นไม่ได้มันแปลกๆนะ ลองดูนะครับ มา แนวตามใจแอดมินยังเอา โอเค มันใช้แม็กนี่กันหนึ่งได้ไหมไม่ได้ ใช้ได้แบบเดียว โอเค อันนี้ก็ทิ้งไปเลย โอเค ใช้แม็กหน้าไม้กินยาตายเนี่ย ขอนัวก่อนแล้วกัน
เฮ้ยพวกคุณสี่คนตีลุม2,500เปล่า
โอ้โห
เอาไปลองดูเปล่าสี่คนลุม 2,500
คนไหน 2,500
มา 2,000 2,500อะไรวะ เล่นอะไรเล่นเล่นให้มันดูให้มันมีรู้เรื่องดิแอดมิน รู้เรื่องเปล่า
ให้ถูกไงลองดูให้ถูกไม่ถูกมาไหวเปล่า
ไม่
มันจะไหวได้ไงวะ
เปิดก่อนนะไม่เปิดก่อนนะ
ไม่เปิดก่อนครับไม่เปิดของวัดสัญญาครับ
มึงจะเอาอะไรไปสู้มันได้ปะ
ถ้าแต่
นั่นดี
เอา
ปัญญาปืนมึง
นั่นดี
304 ตัว
ธรรมดามึงยังยิงกันไม่ลงเลยมึงไปเอา2,500สภาพมึงจะยิงเขาตายเหรอสมองมีเปล่า
เดี๋ยวปั๊บนะเด็ดไปเอาเอ้ยสัตว์ด่ากูอ่ะ
เฮ้ยแอดมินอย่างเอา แอดผมถามแอดจริงๆเลย แอดนี่รีบจองคิวคนทำคลิปเนาะ <laughs> โคตรนาน
ทำเล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน ยังไม่ได้เปิดแบบจริงจังหรอก
อ๋อ แอดต้องอยู่กับผมมาแหละแอด <laughs>
สภาพมึงอยู่ด้วยกันกูคงจะไม่เล่นแล้วแหละกูคงจะอยู่ใน safe zone น่ะ
โอ้โหผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเลยเนี่ย เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้ผมจะไปโหดยังไงเนี่ยผมเล่นไม่เป็นด้วยแนวเนี้ย
มึงดูมันยิงดิไอ้เหี้ยลั่น2 เม็ดกูเหลือครึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำกันอย่างนี้ไม่ดีนะ
มึงดูดิยืนยิงยังไม่ตายเลย
เฮ้ยก็แตก
โอ้โห แอดมินเอาเซต2500มาเล่น สุดยอดเลย
แอดมินครับ
โอ้โห
ถามจริงเถอะ
อย่างนี้ผมไม่เล่นแล้วดีไหมนี่ <laughs> เล่นดีๆก็ได้บางนั่น ต้องเอาไปบอกแอดมิน ทำคลิปไม่มันอะไรอย่างเงี้ย โอเคกดระบุจำนวนอาจจะช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันจะดึงเซิร์ฟนิดนึงนะ มาทำแบบเวลากดระบุจำนวนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เครื่องเซิร์ฟแบบ ดึงนิดนึงนะครับผมต้องรอก่อนนะ คือใครที่คิดว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมมันช้าๆก็ต้องรอนะทุกคน ผมบอกไว้ก่อนไม่รอไม่ได้นะมันจะช้านะครับ โอเค ดีด็อกเซตจัดปะทุกคน แนวอะไรไม่รู้แนวตามใจแอดมิน ผมนี่งงกันเลยทุกคน เดี๋ยวเกิดมันออกมาดีมันก็โอเคนะครับผมคิดว่านะมันก็โอเคนะ
โอ้ย แอด กระบอกแอดกระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่ง มานี่กระบอกหนึ่ง กระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่ง ไม่มีใครได้ยินหรอกเร็ว
แอดมิน
เอ้ยมันโกงเกินเราโปรโมชั่นหน้าก่อนโปรโมชั่นหน้าเดี๋ยว
มึงฟังกูดิแอดพี่มึงฟังผมดิ
โกงเกินใครจะไปยิงมึงยิงตาย
ไม่ มึงอะยิงกูตายได้อะ
แอดมาตี้กับผมหน่อยแอด <laughs> ที่มันยิงกันตายกันยากอยู่นะ มันกินนะตายก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มันกินนะตายอยากรู้ เอาไปยิงดูป่ะ ป่ะ เออ โอ้โห บอกเลยนัวกันจัดจัด กินนะตายผมยังไม่รู้เลยมันไม่ต้องเข้าหัวกินนะก็ไม่รู้นะ โอ้โหลุมจะไปไหวยังไงวะเนี่ย โอ้ทีละคนก็ได้
ไม่ทีละคนอะไรล่ะใครห้ามมันให้ทีละคนวะฮะ
โอ้โหเอาวะ
เอาดิ ให้เอาหน่อยให้เอาหน่อยเด็กกำลังเกิด
พี่เคเดียวกำลังเกิดก็มาวะ
แตก มึงแตกนะมึงแตกนะกูบอกแค่นั้นน่ะ ไม่กลัวจะแตกแล้ว
เอาคนนี้ก่อน
ไอ้ แม่งมาสาที่หลับ
หน่วยจัดเลยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งไม่สู้กูหรอกน้องมาดิมาดิมาดิ
โอเค
ถ้าไม่รู้มา
ใครน้องไว้น่ะ
อ้าวปากดีนะ
อ้าวก็คุณมาพูดกับผมว่าหนึ่งหนึ่งก็ได้น้องอ่ะผมไม่ใช่น้องคุณนะ
โอเค โอเค
บอกไว้ก่อน ไอ้เหี้ยปากอย่างดี
ทำไมเองไม่โหดจังวะ
ระเบิดระเบิด300ระเบิด
โอ้โหแม่ง เอาว่ะ โอ้ยแย่รุมสองเลยอ่ะ รุมมาไอ้เหี้ย รุมมารุมมา รุมมารุมมา มาไอ้สัส เออรุมอย่างนี้กูจะไปรอดยังไงเนี่ยก็ถามหน่อย จะไปรอดยังไง จะไปรอดยังไงวะเนี่ยรุมกันสาม รุมกันขนาดนี้ มั่งยิงกันกี่นัดตายกันแน่เนี่ยอยากรู้อะ ต้องเข้าหัวชัวร์ๆเลยว่ะ
มาดิมาดิออกมาดิออกมาดิพี่ชาย
เฮ้ยออกมาดีก็มาว่ะ
แม่งโอ้ยแล้วจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเป็นแล้ว
นี่เหรอเนี่ย เล่นปืนอะไรกันวะเนี่ยถามจริง
มันใช่สไนเหรอยิงกูไม่ดุ้งเลยเนี่ย
ที่ยิงเข้าวะเนี่ย
มันยิงยากกว่าธนูมันยิงยากกว่าทุกคน ผมว่ามันยิงยากมากเลย ยิงกันกว่าจะตาย
อ้าววะ
ยิงกันตายนานแบบ โหยากอะต้องบอกว่ายิงกันยากมาก เข้าไปนัวเลยจังหวะนี้ <laughs> เลือดเต็มแมปเลยตอนเนี้ย โอ้มันมาตอนจังหวะแบบปั๊มยาเสร็จแล้วด้วย โอ้ยแย่ลงกันสองคนก็จะไปไหวยังไงวะเนี่ย กูถามหน่อยดิ จะไหวยังไง <laughs> ไปไหวยังไงวะเนี่ยถามจริงๆ กี่นัดตายก็ไม่รู้ด้วย กระสุนหมดอีกไอ้เหี้ยเอ้ย กระสุนกูหมด มันยิงกันตาย ยิงกันตายยากเกิน <laughs> ยิงกันตายยากเกินอย่างเงี้ย
มึงบ่นไรมึงยิงไม่ตายอ่ะมึงบ่นไร
ให้มันคุ้มกับราคาที่เสียไปดี
เอา ไม่คุยครับไม่คุยด้วยครับ
เดี๋ยวเซตนี้ก็ปรับเป็นเซตแจกแล้ว
โอเคโอเค เอาสัก200ไปดิ ดูดิจะอยู่ไหม ไอพวกปักหมำหานี่งงมากเลยเนาะ
เฮ้ยทำอะไรกันวะน่ะ
เก็บแตกเก็บของ
เอายาไปเยอะๆอ่ะแม่งยิงกันตายยากนี้ ถ้ารอบนี้ไม่ตายผมก็ไม่อยู่ละจริงๆ <laughs> ผมก็ไปแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะ ดูทรงมันยิงกันตายยากเกินบางทีอ่ะ มาโคตั้งมีติดเลย คนเนี้ย อันนี้มาโคตั้งมีติดเลย แต่ของผมติดดูนะ <laughs> คือจุกกันยังไงมันก็ตายยากกันอยู่ดีอะ บอกว่าจุกแบบจุกให้ตายมัน ก็ไม่ตาย ยิงยังไงก็ไม่ตายถ้าเขาจุก เดี๋ยวทำไมกูกลายเป็นเป้าเดี่ยววะเนี่ย กูอยากจะรู้ทำไมกูกลายเป็นเป้าเดี่ยว ล่าสุดกลายเป็นเป้าเดี่ยวเฉยเลย <laughs> ล่าสุดกลายเป็นเป้าเดี่ยวเฉยเลย ไม่มีนับตีแล้วอะ
โนเนีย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 
โอ้โห ผมไปนอนแล้วคนแรกเลย เป็นมินกู มันยิงกันยากเลยบางทีอ่ะ โอ้ยเกือบตาย รีเลือดช้ามากนะ แต่มันก็ดีกว่าไม่ดีอ่ะถูกไหม เออ <laughs> กว่าจะตายโอเค ก็ประมาณนี้นะผมคือมันต้องรุมยิงกันถึงจะตายนะครับ ซึ่งยิงกันตายยากมากก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครที่อยากเล่นก็ โพสต์ตามมาในกลุ่มได้เลยนะครับ สำหรับใครอยากเล่นนะให้โพสต์ตามในกลุ่มได้เลย นะครับผมก็ถ้าเกิดอยากจะโพสต์ก็โพสต์ประมาณนี้ โพสต์นะผมก็แคปรูปที่ดูผมอยู่นะแล้วก็เขียนว่าตาม เขียนตามมาเลยนะตาม FolkJiBi นะครับผม เนี่ยตามโฟก มาก็ใส่เมลนะครับผมแล้วก็ใส่รูปให้เขาเห็นด้วยนะครับประมาณนี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าผมจะไปโปรโมทเซิร์ฟไหนผมจะลงเกมอะไรก็รอดูกันได้นะครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย